โอเคมาต่อครับ ขอโทษที นะครับ เมื่อสักครู่ที่หายไป คือผมโปรดักชันแบบง่ายมากๆ เพราะว่าผมใช้มือถือนะครับอัดแล้วก็ใช้กล้องหลังของมือถืออัดนะครับเมื่อกี้เครื่องโทรศัพท์มันร่วงลงมาจากขาตั้ง โอเค อ่ะย้อนกลับมาลองเล่นตัว แอป 2ID ซ้ายคือ CHiQ M3000 ขวาคือMi Smart 2 Pro อ่ะเดี๋ยวลองไป YouTube กัน สภาพห้องก็จะมีแสงจากผ้าม่านอยู่ทางด้านขวาอยู่นิดนึงนะครับ ส่วนห้องเราปิดไฟอยู่ มาเดี๋ยวมาคราวนี้เรามา ทดสอบเสียงด้วย ฟังเสียงจาก ด้านขวามือนะครับ Mi Smart 2 Pro นะครับ อันนี้ที่วอลลุ่ม50โอเค นี้มาฟังเสียงของ CHiQ M3000 ที่วอลลุ่ม50เท่ากัน ทั้งคู่ผมให้เรื่องเสียงจากโปรเจคเตอร์ผมให้คะแนน พอๆกันนะเพราะว่า มันไม่ถึงขนาดมีอะไรที่มันโดดเด่นกว่ากันนะทั้งคู่สามารถที่จะปรับแต่งเสียงปรับแต่ง EQ ของตัวเองได้ ถึงแม้ว่าถ้าใน volume ของ scale volume เท่ากันM3000 จะได้เสียงที่ดังกว่านะครับ แต่ก็ไม่ถึงขนาด เหนือกว่ากันชัดเจนเท่าไหร่ อันนี้คือการปรับแต่งนะครับ ที่เราจะสามารถปรับแต่งอะไรเพิ่มเติมได้ จากตัว Mi Smart Compact ไอ้ทันโทษ Mi Smart 2 Pro นะครับ ส่วน CHiQ M3000 พอดีผม fix ภาพไว้อยู่นะครับ fix ตัวภาพไว้มันเลยดูกลับข้างกันนิดนึง มาลองดูคลิปอื่นบ้าง นะครับ อันนี้เครื่องมาเพียวๆเลยนะ ทุกอย่างแฟลตอยู่ที่ 50 นะครับ ไม่ได้มีการปรับ calibrate ภาพอะไรเลยทั้งสิ้นนะครับ จะเห็นว่าถ้ามองเรื่องสีสันแน่นอนครับ เครื่องด้านขวามือเขาสว่างกว่า เขาสามารถขับสีได้กว้างกว่า แต่ถ้าใครที่ชอบเรื่องความดำที่สนิทกว่า ซ้ายมือ CHiQ M3000 ทำได้ดีกว่า นะครับ ส่วนเรื่อง motion CHiQ M3000 ได้เปรียบครับ มี MEMC นะครับทำให้ motion smooth ลื่นไหล แล้วก็ลดอาการเบลอในขณะที่กล้อง pan ซ้ายขวาได้ นะครับ ส่วน 2 Pro ไม่มีตรงนั้นนะครับ ทั้งคู่ความสว่างแตกต่างกันนะครับ ขวามือสว่าง 1,300 NC ตัว 2 Pro นะ ซ้ายมือ M3000 สว่าง 800 NC นะครับ เป็น source light แบบ LED projector เหมือนกัน ระยะฉายใกล้เคียงกันเลยครับนะครับ True Ratio อยู่ใกล้เคียงกัน เครื่องทำงานเงียบเหมือนกัน แล้วก็ทำ Collect Keystone ได้ ทั้งคู่เช่นเดียวกัน หมายความว่าสามารถวางข้างโซฟาได้ทั้งคู่ แล้วก็ auto focus เหมือนกันอีก พูดง่ายสเปคถือว่าเบียดกันเลย ต่างกันก็แค่อันนึงมี motion ที่ดีกว่า แต่ความสว่างน้อยกว่า ได้ความดำที่ดีกว่า อีกอันนึง ได้ ความสว่างมากขึ้น 1,300 NC ขอบเขตสีกว้างขึ้นนะครับ แต่ความดำ Black Level อาจจะสู้ซ้ายมือไม่ได้ ทั้งคู่ฉายบนจอนะครับสกรีนเนื้อจอเป็นเนื้อขาว UHD นะครับ สำหรับคลิปอื่นไล่ไปเรื่อยนะครับ
Stop right there! Who are you? I don't want to shoot you! Fine. Don't shoot me. Mind if I shoot you? I could have killed you on the roof. Maybe you should have. Did they show you a picture of me? Yeah, you're old. Kid, you take one step closer, you're gonna leave me.
โอเค 10 กว่านาทีครับ สำหรับการจับคู่ battle นะครับ เที่ยวนี้จับคู่ battle กันระหว่าง Mi Smart 2 Pro ขวามือนะครับ กับตัว CHiQ M3000 ซ้ายมือ เป็น LED Projector ทั้งคู่นะครับ ข้อแตกต่างคือขวามือ Mi Smart 2 Pro สว่าง 1,300 NC ซ้ายมือ CHiQ M3000 สว่าง 800 NC นะครับ CHiQ จะได้เปรียบนิดนึงตรงที่ว่า มีโหมด MEMC นะครับ เพื่อให้ภาพเคลื่อนไหว smooth มากยิ่งขึ้น นะครับ2 Pro นะครับ ความสว่าง 1,300 NC ความสว่างมากกว่าทำให้ขอบเขตสีดูกว้างกว่านะครับ ในขณะที่ CHiQ นะครับ ทำเรื่อง Black Level ได้ดีกว่า เพราะฉะนั้น 2 อันเนี้ยนะครับ ภาพยังคงเป็นภาพ standard อยู่นะครับ ถ้าใครต้องการอะไรเพิ่มเติมก็คือสามารถไป adjust ได้ปรับได้ อันนี้เอา standard ชนกันให้เห็นก่อน นะครับ เหมือนกับว่าถ้าใครชอบแบบว่าสีสันสดใส นะครับ โอเค คุณไปที่ Mi Smart 2 Pro ได้ ใครชอบ Black Level ดีๆ Motion ดีๆ นะครับ M3000 ตอบโจทย์มากกว่า หน้าตาปรับแต่งเมนูตรงนี้ทำให้ผมนึกถึงตัว Fengmi Pro เลย ของ M3000 ด้านบนตรงนี้ มันจะเหมือนกับตัว เลเซอร์ Ultra Shot ของ Fengmi Pro ครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อน คราวหน้ามาเจอกัน เราจะจับคู่ battle กันคู่ไหนคอยติดตามแล้วกันนะครับ มันจะมีอีกหลายๆตัวเลือก นะครับ ที่จะหาตัวเลือกที่มันอยู่ในเลเวลใกล้เคียงกันนะครับ ไม่ให้ห่างกันจนเกินไป นะครับ โอเค ฝากไว้ด้วยครับ ยังไงถ้าใครชอบนะครับ หรือใครอยากจะให้ เพิ่มเติมในการทดสอบตรงไหน คอมเมนต์มาบอกกล่าวกันนะครับ หรือใครอยากจะให้ทดสอบเครื่องรุ่นไหน ยังไงแจ้งมา เราจะพยายามหามาให้นะครับ ยิ่งถ้าได้ ผู้ใหญ่ใจดีส่งเครื่องมาให้เรารีวิวเรื่อยๆนะครับ ก็จะพยายามรีบทำออกมาให้นะครับ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ